โรงแรมมีไม่ได้ครับ
เปิดม่านก็เห็นทะเลแบบนี้เลย สามร้อยห้าสิบต่อตัวเหรอคะ ที่สอง ตัวเท่ากันเป็นญาติกัน สวัสดีชาว Finadii วันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดแสมสารก่อนเข้าที่พักกันค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นโซนตรงที่จอดรถนะคะ กุ้งไซส์ใหญ่ๆปูใหญ่ๆนะคะ หมึก กุ้งเท่าไหร่คะ สามร้อยอืมค่ะ อ๋อค่ะ นี่สามร้อยนะคะ กุ้งเป็นๆเลย สารพัดหอย สามารถสั่งทำแล้วก็ อุ้ยมีน้องเต่าเป็นด้วยอ่ะ สั่งทำได้ หอยหอย หอยมะระ มีน้องหลามอีกแล้วอ่ะที่นี่ นอกจากจะมีของสดแล้วก็มีผัก แล้วก็อุปกรณ์ทำอาหาร ด้วยนะคะ ค่อนข้างครบเลยทีเดียว สำหรับเครื่องดื่มนะคะ ไม่ต้องกลัวอด มีขายทุกแบบทุกยี่ห้อนะคะ ที่ร้านนี้ ฝั่งตรงข้ามตลาดแสมสารเลยค่ะ จริงๆมีหลายร้านนะคะ ให้เลือกราคาเบียร์อะไรอย่างงี้ก็เท่าเซเว่นเลยนะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปดูตลาดฝั่งนู้นกัน ลองเทียบกันดูเองนะคะ กับฝั่งนู้น ของแห้งปลาหมึกแห้งก็มีขายนะ บอกเลยว่าราคาแต่ละร้านแตกต่างกัน แนะนำว่าให้ดูให้ทั่วก่อน กุ้งมังกรอบอบเนยฟรีด้วย สามร้อยห้าสิบต่อตัวเหรอคะ ต่อตัวนะ
อะไรทำไมจ้า
อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้ตัวละเอ่อตัวละหนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ
พันสอง มังกรตัวใหญ่พันสองร้อยบาทนะคะ มาอุดหนุนได้
อะไรเพิ่มไหมคะ
ของสดๆนะคะ ราคาใกล้เคียงกันแต่ละร้าน เดินมาสุดทางก็จะเป็นทะเล ร้านนี้วิวสวยสุด เดี๋ยวเราเดินดูทั่วๆก่อนนะแล้วเราค่อยมาซื้อ หอยนางรมก็จะสามกระปุกร้อยนะคะ เลือกไม่ถูกว่าจะเอาร้านไหนดี หอยแครงกุ้งสดๆนะคะ สองหกตัวเบลอเลย เลสลอก็ขึ้นแล้ว
ครับปลาหมึกไหมครับสดมาก
สดมากสดมากทุกอย่าง
น้องสดสุดๆสุดๆเลยลูกค้า
ค่ะ แม่ค้าก็สดค่ะ
สดครับก็มาดีครับสดครับ
<laughs> เอาโล เอาโลนึง เอา กล้ามน้อยๆได้ไหมกล้ามเล็กๆ <laughs>
อันนี้ทำอะไรไหมในโลนึงเห็นป่ะ
ค่ะ เอา ทำอะไรอ่ะ นึ่งก็ได้ย่างก็ได้อะคะ
หนึ่งสี่สิบไอ้ย่างสี่สิบหนึ่งฟรี
อ๋อ นึ่ง นึ่งแล้วกันค่ะ สะดวกฟรีค่ะป้า <laughs> โล
โลนึงเนาะ
โลหนึ่งเนาะ ขอข้างหน้านะคะ
ร้อยเดียวนะพี่
อ่าลวกค่ะ เอากลางๆนะคะ บ้านริมทะเลนะคะ ทางเข้าค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ปักหมุดมาให้ดีนะคะ <laughs> อืม
เดี๋ยวลูกค้าด้านนี้นะคะ
อืม ถอดรองเท้าไหมไม่ต้อง เป็นห้องด้านบนนะคะ หนึ่งพันบาทสองคน โอ้มีห้องเยอะเหมือนกันนะคะ ว้าว วิวจากด้านบนสวยเลย เราได้ห้องริมด้วยโชคดีจังเลย มีวิวทะเลแบบนี้จากด้านบน นี่คือมีระเบียงด้วยนะคะ ออกไปชมวิวได้ บ้านริมทะเลของเรา นี่คือห้อง มีตู้เย็น น้ำให้สองขวดนะคะ มีตู้เย็นให้ ขนาดกลาง มีโต๊ะ เป็นกระจกสองด้านนะคะ แล้วก็มีทีวี มีแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่คือห้องน้ำของเรา ก็ยังสะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่น ดูน้ำนะ อ่า น้ำโอเค โอเค นี่คือห้องน้ำนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทสองคน จัดว่าโอเคเลยทีเดียว อันนี้เป็นแบบบ้านหลังแปดคนนะคะ หลังละ ห้าพัน บาท อันนี้ให้ใช้นะคะ มีช้อนด้วย รวมถึงมีดด้วยนะคะ พวกเตาปิ้งย่างนี่มีให้ไหมคะ คิดยังไงเอ่ย
ชุดละสามร้อย
ชุดละสามร้อยพร้อมถ่าน
พร้อมถาดอุปกรณ์เขียง
บ้านหลังนี้นะคะ ประสุประกอบด้วยสองห้องนอนนะคะ นี่ ทั้งสองห้องก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ มีโซฟา มีโต๊ะ มีทีวี มีตู้เย็น ตู้เย็นแล้วก็มีน้ำให้ ห้องน้ำ สุขภัณฑ์มีที่ฉีดแล้วก็ใหม่อยู่นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ จากห้องนี้นะคะก็จะเทควิวทะเลด้านนอก แล้วก็มีโต๊ะนั่งสังสรรค์ด้านนอกนะคะ มีมุมชิลๆถ่ายรูป นั่งพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ พักได้ถึงแปดคนในราคา ห้าพัน บาทเท่านั้น อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ มีแอร์ มีทีวี มีตู้เย็นเหมือนกัน ก็ทั้งสองห้องก็เป็นแปลนเดียวกันนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าห้องเพิ่งรีโนเวทใหม่นะคะ ห้องริม เปิดม่านก็เห็นทะเลแบบนี้เลย เหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างสงบ ไงก็จองเนิ่นๆนะคะ เพราะว่าห้องนี้อาจจะเต็มได้ไว ว้าว สวยจัง บ้านแบบแปดคนนะคะ นอกจากห้องริมแล้ว ก็มีหลังนี้ นะคะ หลังถัดมาก็วิวสวยเหมือนกันนะ แล้วก็สองหลังละ อันนี้ อันนี้เป็นหลังถัดมานะคะนี่เป็นห้องแปดคน ถ้าสมมุติเป็นกลุ่มคณะใหญ่ๆนะคะ มีห้องแบบนี้ถึงสี่หลัง มีแบบบ้านแบบแปดคนถึงสี่หลังนะคะ สามารถมาเป็นกลุ่มคณะใหญ่ๆได้ แล้วก็มาพักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรม จากบ้านหลังแปดคนนะคะ เราจะไปดูบ้านหลังสี่คนกันนะคะ มี coffee bar ตรงนี้ด้วย ยังให้บริการไหมคะเนี่ย หรือว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการ กำลังรอรีโนเวทอยู่นะคะโอ้มีตรงนี้ให้ถ่ายรูป ว้าว ก็เป็นมุมค่อนข้างส่วนตัวเลยนะ อันนี้เป็นบ้านหลังสี่คนนะคะ ราคา สี่พัน บาท นี่เป็นห้องสองคนนะคะ มีทีวี แล้วก็มีตู้เย็นเล็กให้นะคะ น้ำดื่มสองขวด นี่เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำเล็กๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ สุขภัณฑ์ก็ใหม่ สามารถเห็นวิวทะเลด้านนอก ออกมาก็เจอทะเลเลยแบบนี้ นี่ก็มีอุปกรณ์จานชามช้อนทุกอย่างให้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ตู้เย็น แก้วน้ำ ขวดน้ำ มีทีวีนะคะ ห้องค่อนข้างใหม่เลยแหละ ห้องน้ำจะแคบสักนิดนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็สภาพใหม่อยู่ ไม่มีกลิ่นนะคะ นี่ห้องก็จะเห็นวิวทะเลด้านนอกเลย เหมือนกัน ก็มาพักผ่อนชิลๆกับครอบครัวได้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยแสบแก้วหู
ลงในผิดพูดไม่ได้ครับ
อะไรนะ ไหนพูดใหม่สิ พูดเก่งจังเลย
ไม่ได้
อะไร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  อันนี้คือ อาหารสารพัดที่เราซื้อมาจากตลาดแสมสารเมื่อกี้นี้นะคะ ข้าวผัดปูห้าสิบบาท น้ำจิ้มยี่สิบ ปลากระพงหนึ่งร้อยบาท หอยนางรมหนึ่งร้อยบาท หอยแครงร้อยห้าสิบ กระถินซื้อมาด้วยความแค้นยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ นี่นี่หอมเจียวซื้อมาห้าสิบบาทถุงมันเริ่มเทิมเลย นี่รวมแล้วประมาณแปดร้อยกว่าบาทค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สำหรับมื้อนี้
มันยอดมาก
กินกันเหมือนโกรธใครเลยนะ แล้วก็กินซีฟู้ดอร่อยอร่อยอ่าวิวทะเลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขอทานดินเนอร์ก่อนนะคะ ว้าว กินกี่คนเนี่ย จะโหดไปไหม กินโหดเหมือนโกรธใคร กิจกรรมอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือตกหมึกนะคะ เพราะว่าโอ๊ย ที่นี่ห้ามตกปลา ตอนเย็นนะคะ ที่รีสอร์ทก็จะเปิดไฟให้ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงไม่รู้จะมีหมึกไหม ได้เหรอ หลุดเหรอ โอ้
ยามายัง
ข้างใต้นี้เป็นหินนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเสียโยได้ง่ายๆเลย พี่โอ๊ตเสีย Yama ไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ เฮ้อ สามร้อย โอ้โห
เตียใส่ตะกั่วใช้โยตุ จำร่องไม่ได้มั้งว่าร่องไหน ไม่มีหินน่ะ
มีหินทุกร่องจ้ะ <laughs> ใครมาตกหมึกก็ระวังนะคะ ระวังโยติดนะคะ เตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ หนีไป เฮ้ยหมึกเหรอ
เออหมึกหมึกหมึกอ่ะถ่ายไว้
เฮ้ย
ถ่ายไว้
ถ้ามันไม่ดำก็ไม่รู้นึกว่าติดหินนะเนี่ย
เทอร์โบเทอร์โบ
<laughs>
เย
เย้ ตั้วแรกมาแล้วค่ะ
หมุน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 
ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ย หวานเกิน หวานเกิน มาแล้วค่ะ
เย
เบอร์หน้ึ่ง มาแล้วค่ะ ตัวแรก เอ้ย เอ้ย คนแรงมากเดี๋ยวไปโดนหัวเขา
เอากี่ตัวครับคันนี้
เอาสักยี่สิบดีปะ
A few moments later.
เฮ้ย มาอีกแล้ว หมึกที่นี่มีตัวนะคะ ตัวเท่าเดิมเลยเป็นญาติกัน โอ๊ย <laughs> พันเดิมเลยนะคะ อ่าหมึกตัวที่สอง ตัวเท่ากันเป็นญาติกันหลุมเดิม
เออหมึกอีกแล้ว อะไรกัน
เฮ้ยที่นี่หมึกอยู่กับหมึกเยอะมาก
<laughs>
ดึงอย่างกับปลาเลยอะ
เอาเอามา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ลงมา
เอ้ย
หมุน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 
หมุนไม่ขึ้นแล้ว เอ้ย มาแล้วจ้าหมึกตัวที่สามติดติดกัน น้องได้ละอุ้ยตัวมาเริ่มเลย ตัวมาเริ่มเลย เย้ ว้า ระวังเลอะระวังเลอะเบาะ หมึกดึงหมึกดึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ไม่ ไม่รู้จะมีไซส์หรือเปล่านะ เอ้ย เท่าเดิม โอ๊ย อือหือ
เข้าไหม
ไอ้ ตัวเท่าเดิม <laughs> ตัวที่สี่ค่ะวันนี้โอ้ย ให้เช่าถ่ายรูป <laughs> อุ้ย <laughs> เลอะไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ความความเลย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เอาเลยครับ
ค่ะ
มาถือกัน
อ่าถือถือถืออ่าถือถือ ขอบคุณค่ะอู้เก่งจังเลยเด็กๆกำลังล่าเริงอะ <laughs> ชอบหลอกพี่ดีใจอยู่เรื่อย เอ้า แน่นเลยนะเนี่ย มีไซส์ไซส์เล็กนะ <laughs> ไซส์จิ๋วค่ะ มีไซส์จิ๋ว อ่า อ่าหนึ่งแต้ม <laughs> หนึ่งสี่นับ <laughs> หลังจากที่โบเสียโยไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ ก็ ต้องมานั่งทำใหม่ แตงโมก็ล่อยหล่อลงทุกที เฮ้อ เมื่อไหร่จะเข้านะ jacksway แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้ายพี่โอ๊ต ตัวที่สองของพี่โอ๊ตนะคะ ไหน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  <laughs> ไกลอ่ะ เดินเข้ามาหน่อยดิ เออ โอเค เฮ้ย
เยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยมีคนได้มึงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ๊ะ เฮ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ น่าจะเป็นน้ำหมึกนะ ขอโทษขอโทษขอโทษเด็กๆ มาดูผลงานการตกหมึกของเราวันนี้นะคะ ตั้งแต่หกโมง ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบเอ็ดอุ้ยยังไม่ตายเหรอ ตายยังวะ แอนแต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 น แตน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  แตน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 อ่า ตัวเท่าๆกัน ให้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งของโบ อ่ามีตัวเล็ก หมดแล้วเหรอ อ้าว อันนี้บรรยากาศนะคะ เด็กๆตกหมึกกันนะคะ เมื่อกี้เด็กน้อยก็ตกได้ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ตัวใหญ่กว่าโบอีก ที่นี่ก็ส่องไฟ ให้สว่างไปไกลเลยล่ะ อาหารเช้านะคะ เป็นข้าวต้มกุ้ง สนุกไหมคะคุณป้า ค่ะ อ๋อ
แต่พี่หน่อยพี่หน่อยไม่เจอปูหรอกเมื่อคืน เพราะคุณสาไม่มาก็จะไม่มี
ตอนเช้านะคะ นอกจากข้าวต้มแล้ว มีกาแฟซองที่ แล้วก็มีน้ำแข็งให้ด้วย แล้วก็ทำกาแฟเย็นได้ แล้วก็มีผลไม้แบบนี้มาเสิร์ฟ มีขนมปังนะคะ
เออ โอเค
ได้ไหม
ได้ได้เด็กเริ่มใหม่ๆ
ที่นี่มีกิจกรรมนะคะ สามารถพายเรือคายัก แล้วก็พาไปดำน้ำตกหมึก มีดำน้ำดูปะการังด้วยนะ นี่คือราคาอาหารนะคะของที่นี่ รีสอร์ทนี้นะคะ ก็เป็นรีสอร์ทที่บรรยากาศดี มีกิจกรรมให้ทำ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ตรงนู้นนะคะ จะมีการเผาเหมือนคล้ายๆเผาขยะนะคะ ก็จะมีกลิ่นมาบางช่วงทำให้เสียบรรยากาศไปบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่สามารถมาใช้เวลาวันหยุดนะคะ ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับคลิปหน้าจะไปไหนอย่าลืมติดตามนะคะ